เริ่มมาจาก
สวัสดีค่ะจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกางมุ้ง ซอยแบริ่ง มาจนพนักงานถามว่าพี่หายไปตั้งนานพี่ไปไหนมา พี่ก็กินไปเรื่อยอ่ะ พี่ก็ไปกินครัวบางนากิน อิมพีเรียลเวิลด์ กินเซ็นทรัล ไปอ่างศิลา ก๋วยเตี๋ยวเรือยายเหมาะนะก๋วยเตี๋ยวเรือกางมุ้ง
อืม
แล้วก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ดูเส้น เนี่ยคีบเนี้ย เราดูความ
ของน้ำนะ
น้ำ
โอ้
และดูความหมู
อืม
ความลูกชิ้น
อืม
คนรีวิวกินลูกชิ้นก่อน อร่อยเหมือนเดิม
เป็นอันนี้เป็นน้ำมันจะออกเป็นไง
โอ้โห ไม่ปรุงนะ original มาไงกินอย่างนั้นอร่อยเหมือนเดิม อันนี้คือเส้นหมี่ คือ จะบอกว่ามันร้อนเนี่ย เส้นหมี่
โอ้โห
น่ะหมูอ้าวลืม
หิวลืมนะ
อันนี้หมู อันนี้คือ แคบหมู 50 บาท สั่ง6 จานมาได้4 ชาม
เดี๋ยวรอก่อนเลย
แต่รอก่อนอันนี้เป็นเส้นเล็ก
อันนี้ใช่ไหม
ดูหมูดิ หมูให้ชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะ
เออ
ลืมของพี่2 ชามเปล่า หนูสั่งหมี่4เล็ก2เอาหมูตุ๋นด้วยนะคะ มี4เล็ก2เอาหมูตุ๋นด้วย ไม่มีอะไรเหลือเอาอะไรเหลือก็เอาอันนั้นแหละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คความอร่อยที่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ยายหมอก
กางมุ้งซอยแบริ่งมากินเพราะว่าวันนี้อยากกินเตี๋ยวเรือ สั่ง6ได้มา4
อันนี้คนเยอะหน่อย โอ้
3ไหม เราได้3
อีก20 วิ
ไปได้3ก็ถ่ายไปแล้วก็บอกว่า
เนี่ยร้านอยู่ หน้าถนน เวลาซาน อืด
กินแล้วอยู่
ขึ้นไปอันนี้หิวจัด ไม่ไหวแล้ว